สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ มากินข้าวกับย่านะคะ วันนี้ย่าก็กินข้าวกับไก่ต้มน้ำปลาเนาะเมื่อวานให้ลูกชายไปซื้อมาตัวหนึ่ง แบ่งให้เขาไปครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งย่ากับหมวยก็กินด้วยกัน ก็ยังเหลืออีกนะคะเนี่ย ไก่ครึ่งตัวยังกินไม่หมดเลยค่ะ มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะ กินไปคุยกันไปเนาะ วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนเนาะเราก็ไม่ได้มีเชื้อสายจีนค่ะ เคยเคยเป็นอดีตลูกสะใภ้จีนนะคะ <laughs> แต่ไม่ใช่คนจีนนะคะ วันนี้ส่งนมไม่เยอะค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันศุกร์ สิบเอ็ดโมงก็กลับถึงบ้านแล้ว ก็ได้ดูได้เพื่อนๆเนาะ อย่าคิดเยอะนะเด็กๆ วันนี้วันตรุษจีนเนาะ ผู้ใหญ่ก็ต้องให้อั่งเปาเด็กเป็นธรรมดา ให้มากกว่านั้นย่าก็ไม่มีหรอกค่ะ ชีวิตมาเกือบถึงฝั่งแล้วค่ะ ไม่ต้องไปอะไรมันมาก อะไรที่เป็นความสุขของเราเล็กๆน้อยๆก็ทำไป ขออย่างเดียวอย่าไปเบียดเบียนใคร อย่าไปทำให้ใครทุกข์ใจ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ ชาติปางก่อนนี้เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรไว้บ้าง ชีวิตถึงได้มาเจอสิ่งที่มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ แต่ชาตินี้มั่นใจมาก ไม่เคยทำร้ายใคร ชีวิตเราอะ พยายามทำดีให้มาก บางทีความดีมันไม่ มันไม่ส่งผลให้เราเลยทันทีนะคะทุกคน อย่างย่าเนี่ย เจ็บช้ำตรมกับคำว่าทุกข์มาเยอะมากมาย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปได้ค่ะ อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าทำประชดใคร ให้ตัวเอง ตกต่ำก็พอแล้วค่ะ ยิ่งใครดูถูกยิ่งต้องทำให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ย่าจะเป็นอย่างนี้ ไม่ลักกินขโมยกินของของใครไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามค่ะ ก็ขอให้วันวันตรุษจีนนี้เนาะเป็นวันดีๆของใครหลายๆคน เป็นวันที่ ทุกคนมีความสุขแล้วก็จดจำในสิ่งที่ดีๆไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าได้ไปประสบพบเจอสิ่งเลวร้ายใดๆเลยค่ะ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขเจริญก้าวหน้านะคะ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะไปไหว้พระวัดไหนหรือว่าไป บนบานศาลกล่าวที่ไหน ถ้าตัวเราปฏิบัติไม่ดีแล้วก็ มันหาสิ่งดีเข้าตัวเองไม่ได้ค่ะ วันอาทิตย์นี้ ก็จะพาหมวยไปไหว้พระที่วัด ยังไม่รู้เลยว่าจะไปวัดไหนกันดี สองคนย่าหลานก็ ไปกัน พยายามทำทำบุญร่วมกันไว้ให้มาก บางทีก็โกรธกันว่ากันดุกันด่ากันตีกันก็ มันจะได้ไม่ ไม่ได้มากมายอะไรเนาะเราก็ทำบุญกุศล ลุ้นเอาไว้ กินไปบ่นไป <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคน ที่เป็นแรงสนับสนุนผลักดันย่า ไม่มีทุกคนย่าก็คง มาไกลไม่ได้ขนาดนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลย ก็ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะย่าก็ขอ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักคุ้มภัยให้ทุกท่านจงอยู่เย็นเป็นสุข ไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ จะทำงานการสิ่งใดก็ขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จนะคะ สาธุ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ